สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่โจ้ Channel ก็พามาเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะมาเที่ยวอยู่อ่าอ่างเก็บน้ำบางพระเนาะค่ะ เป็นอ่างน้ำจืดเด้อค่ะ รถหลายๆนี่ก็เขาเจ้าก็มาตกเบ็ดเนาะค่ะเนาะมางมหอยเด้อพี่น้องยาวสุดลูกหูลูกตาจ้าพี่น้องลมดีดีค่ะบรรยากาศ ตอนนี้แม่โจ้ก็สิพาพี่พาน้องมากินข้าวเด้อจ้าเด้อสิว่าแม่โจ้เฮ็ดแต่คลิปกินกับข้าว <laughs> เพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะค่ะเหมือนอ่าวันแรงงานแห่งชาติเนาะค่ะพ่อบ้านเพิ่นก็พามาเที่ยวเนาะจ้ะพี่น้องบรรยากาศธรรมชาติเด้อจ้ะพี่น้องอ่างเก็บน้ำบางพระค่ะบรรยากาศธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องระหว่างรอกับข้าวนะจ๊ะแม่โจ้ก็พาเบิ่งบรรยากาศนี่ค่ะ ให้เขาเจ้าเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่เนาะค่ะเนาะระหว่างรออาหารเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้ก็เป็นข้าวผัดเด้อจ้าข้าวผัดมาแล้วค่ะข้าวผัดปูแล้วพ่อข้าวผัดกุ้งข้าวผัดกุ้งจ้าพี่น้อง
ข้าวผัดปู
อันนี้ก็เป็นตำไทยจ้าพี่น้อง
กุ้งไม่ใส่เป็นหรือกุ้ง
เป็นพริกน้ำปลาอันนี้เป็นหมึกหมึกกระเทียมนะจ๊ะหมึกกระเทียมแซ่บๆจ้าพี่น้องกับข้าวเฮาค่ะ
เช็คก่อน
มาแล้วมาแล้ว วันนี้ทานข้าวอยู่ริมอ่างจ้ะพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศริมอ่างนะคะบรรยากาศค่ะพี่น้องบรรยากาศข้างหลังเราก็จะมีอีกนะคะพี่น้องๆค่ะมาเด้อจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำแม่โจ้เด้อจะมีข้าวผัดเนาะจ้าแซ่บๆตำไทยพี่น้องแล้วก็จะมีอ่าเป็นต้มยำเนาะค่ะจะมีต้มยำทรงเครื่องเนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันระหว่างรอต้มยำทรงเครื่องเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ามาค่ะมาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้า
ถังขยะไม่มีใคร
อืม มาแล้วค่ะต้มยำเฮามาแล้ว ต้มยำลวกจิ้มเนาะค่ะเนาะต้มยำรวมรสจัดจ้านพี่น้องแซ่บๆพ่อบ้านเพิ่นตักให้แม่โจ้เนาะมาเด้อค่ะมาแซ่บๆนำกันจ้าอ๋อจ้าโอเคจ้าน้องไอดีขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องบรรยากาศดีมากินข้าวนำแม่โจ้อยู่ขอบอ่างเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นหมึกหมึกหมึกกระเทียมเนาะค่ะแซ่บๆมาแซ่บๆด้วยกันค่ะพี่น้องต้มยำเฮามาแล้ว
เอาอยู่ว่าต่อย
แซ่บๆกันค่ะ
ก็กินได้ปะ
พ่อบ้านเพิ่นก็ตักแซ่บๆค่ะ
กินแต่หนวดจะใส่
มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้านี่มือ Channel ก็บอกว่าสู้ๆนะว่า
เอา
อืมแซ่บๆเทิงข่อยถ่ายคลิปสู้ชีวิตข่อย
ทำไม
มาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องค่ะแซ่บๆด้วยกันค่ะ